สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกวันอาทิตย์เวลาดีตะวันโด่ง9:10 น.กับคุณพระช่วยครับ
ครับผมทางช่อง Workpoint กฎหมายเลข 23 นะครับผม
เช้าๆอย่างนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง
เพลินเพลงสันทนาการ
เพลินเพลงสันทนาการเกี่ยวกับ
เอาเรื่องราวเกี่ยวกับเพลงสันทนาการที่ใช้ในค่ายลูกเสือ เวลาไปทำกิจกรรมก็ต้องมีเพลงมีท่าประกอบให้คนที่มาร่วมค่ายมีความสนุกสนานเกิดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันรักสามัคคีการผูกพันกัน
มีการเล่นมีการ
รอบกองไฟ
รอบกองไฟ
มีหลายแบบเลย
แหมที่พูดมาเนี่ยชีวิตผมไม่เคยผ่านเลยเนี่ย
ครับวันนี้เดี๋ยวร่วมกัน ครับผม
ต้องมาเจอกัน3ท่านนี้นะครับแน่นอน3ท่านนี้เคยผ่านการเป็นลูกเสือมาแล้ว เคยออกค่ายมาแล้ว
ครับผม
น้องตุ๊กกี้สุดารัตน์น้องเจแปนพานุพันธ์และน้องเติ้ลทวีศักดิ์ครับเชิญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับตรงกลางเลยตรงกลางเลยครับ
ไปไหนคะเนี่ย
นี่ ผ่านลูกเสือกันมาแล้ว
ค่ะลูกเสือค่ะ
ทั้งสำรองไหม
เสือก็ได้หมดเลย
ไว้สำรองหรือว่าสาบันรุ่นใหญ่
ตั้งแต่ประถมเลยครับ
ชอบมากถ้ารอบกองไฟพี่เท่งเดินทางไกลแล้วก็มารอบกองไฟโดยชอบมาก
ครับ นี่ผมอยากจะบอกว่าสมัยตอนที่ผมเรียนมัธยมเนี่ยผมเป็นคณะกรรมการนักเรียนที่เป็นสายนันทนาการและกิจกรรม จะต้องรู้จักเพลงพวกเพลงตึงตักตึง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 เนี่ยรู้จัก
เอามาใช้
ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
และหนูก็จะเป็นคนที่เป็นคนร้องเพลงนำเพื่อให้คุณครูหรือหัวหน้าหมู่เลือกว่ากลุ่มไหนจะออกมาแสดงก่อนอะไรเงี้ย
ส่วนผมเป็นลูกเสือธรรมดา ไม่มีอะไร
ไม่ทำอะไรเลย
ก็คือเป็นลูกเสือแบบลูกน้องลูกเสือ
ไม่มีกิจกรรมเลย
ไม่มีอำนาจอะไรร้องตาม
ไม่มีเหนือ
ไม่น่าคุยเลย น่าบอกเลย
ไม่น่าพูดอะรู้ป่ะพูดเหมือนจะมีอะไร
ไม่มีค่ะ
แล้วเพลงอะเพลงที่ใช้มีเพลงอะไรบ้าง
หลากหลายนะเอาคนละหนึ่งเพลงจำเพลงอะไรได้
พี่ตุ๊กกี้ก่อนเลย
หนูชอบร้องมากพี่เท่งก็เคยได้ยินร้องบ่อยค่ะพี่เท่งพี่พันธ์ก็เคยได้ยินโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า
เดี๋ยวมีกอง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 เฮ้ยหนูไอ้หนูมาเขย่า
ครับ
ร้อง
ลูกเสือพร้อม
พร้อม
ลูกเสือพร้อม
เดี๋ยวมันไม่ใช่เชียร์ลีดเดอร์ลูกเสือไม่พร้อม
โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า สุราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน คืนวันนี้มีสุขบทความทุกข์ไร้ความจำลาเธอกับฉันนั่นมาเล่นลองของไฟไฟมันลุกมีความร้อนแม่มารวมเราของไฟไฟมันลุกจะร้อนในนั้นสุเรือไทยเราไม่นะสุเรือไทยเราไม่เอามามีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า สุราเมื่อเรามาพร้อมหน้
ตำรวจนักเรียนเมายาบ้า
เออ
มันจะต้องร้อง3 รอบพี่
เร็วเร็วขึ้นเรื่อยๆ
สนุกอย่างนี้เลย
สนุกเพราะว่ามันกำลังเกิดการรวมตัวกัน
ไฟกำลังจะขึ้น
รอบกองไฟ
ถ้าไฟขึ้นสูงๆเนี่ยแสดงว่าเริ่มพิธีได้เลย
ถ้าไฟสูงแล้วไหม้ทั้งค่ายก็วิ่งเลย
ค่ะ
เออ
นี่เป็นอย่างนี้
อีกเพลงอีกเพลงอีกเพลง
แม่ดอกเอ้ยแม่ดอก ทอง ขอเชิญลูกเสือกองสองออกมาทำการแสดงเอ้ย
แล้วก็ต่อไปเรื่อย
และใครที่อยู่กลุ่ม2หรือว่าทีมที่2เนี่ยก็ต้องออกมาทำการแสดงเล่นละคร
มีทั้งหมดกี่กลุ่ม
โอ้แล้วแต่โรงเรียน
แล้วแต่ครับ
มั่วกันไหม
ไม่มั่ว
ไม่มั่วเพราะจัดเป็นกลุ่มๆแล้ว
ใช่
จะได้
และ2บทเพลงที่คุณตุ๊กกี้และน้องเจแปนได้ร้องไปเมื่อสักครู่นั้นก็เป็นเพียงตัวอย่างความสนุกเล็กๆน้อยๆจากเพลงสันทนาการที่เอาไว้ใช้ร้องในกิจกรรมรอบกองไฟจากค่ายลูกเสือนั่นเอง สำหรับกิจการลูกเสือนั้นมีต้นกำเนิดในประเทศอังกฤษในปีพุทธศักราช 2451 โดยพลโทลอร์ดเบเดนโพเอลเพื่อช่วยงานราชการด้านสงครามหลังจากนั้น 3 ปีกิจการลูกเสือก็เข้ามาสู่ประเทศไทยโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 โดยพระองค์ทรงมีพระราชประสงค์ให้เกิดความรักชาติบ้านเมืองและเกิดความสามัคคีในคณะ กิจกรรมรอบกองไฟนั้นถือเป็นหนึ่งในบทเรียนวิชาลูกเสือโดยมีจุดประสงค์เพื่อฝึกอบรมวิชาลูกเสือพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้เกิดความรักสามัคคีในหมู่คณะรวมทั้งมีการร้องเพลงและแสดงกิจกรรมต่างๆเพื่อความสนุกผ่อนคลาย สำหรับเพลงที่ใช้ในกิจกรรมชุมนุมรอบกองไฟของเหล่าลูกเสือนั้นมีอยู่หลายเพลงหลายประเภทแต่วันนี้ทางคุณพระช่วยจะขอแบ่งออกเป็น2ประเภทเพื่อให้เข้าใจง่ายๆดังนี้ 1. เพลงที่มีรูปแบบทางการเป็นแบบแผนและถูกบรรจุไว้ในบทเรียนวิชาลูกเสือเช่นเพลงสยามานุสติและเพลงราชสดุดี ส่วนประเภทที่ 2 คือเพลงสันทนาการรอบกองไฟเป็นเพลงที่ร้องเพื่อความสนุกสนานมีท่าเต้นประกอบและเกิดการกระชับมิตรกันในหมู่คณะเช่นเพลงเมาคลีล่าสัตว์เพลงพวงมาลัยเป็นต้นและว่ากันว่าเพลงสองประเภทนี้ถือว่าเป็นต้นแบบของเพลงในกิจกรรมสันทนาการอื่นๆเช่นเพลงกีฬาสีและเพลงในกิจกรรมรับน้องอีกด้วย และในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคณะครูลูกเสือที่มีประสบการณ์การสอนและการฝึกอบรมเหล่าลูกเสือไม่น้อยกว่า 20 ปีที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาสนุกและชวนคิดถึงบทเพลงสันทนาการจากค่ายลูกเสือกันเอาเป็นว่าไปทำความรู้จักกับคณะครูลูกเสือกันเลยดีกว่าครับ
แนะนำตัวกันหน่อยเอาชื่อเล่นก็ได้ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเอกครับ
พี่เอก
ตุ้มครับ
พี่ตุ้ม
ครูอุ้ยครับผม
ครูอุ้ย
วิลลี่ครับ
วิลลี่อ๋อ
วิลลี่วิลลี่ไม่ใช่ลูกเสือดูออกสมิงเลยเนี่ยฮะ รุ่นนี้สมิงเลย
ผมเป็นคนขาวแต่ไม่ชอบแสดงออก
โอ้
เดี๋ยวคุยเลยนะ เราเอาเก้าอี้มาให้เลยฮะเชิญนั่งครับผม
เพราะว่ายาวแน่เลยเพราะว่ายาวแน่เลยค่ะ
อ้าวถ้าพูดถึงเรื่องราวของสันทนาการรอบกองไฟจุดเริ่มต้นอันแรกเลยก็คือ
ถ้าเมืองนอกเนี่ยท่าน BP อย่างที่เราเคยเรียนมาเนี่ยครับรอบกองไฟเป็นลักษณะเหมือนแก๊งโชว์ใครมีความสามารถก็มาแสดงแต่ของเมืองไทยเนี่ยจะเป็นลักษณะค่อนข้างจะพิธีการ
ครับผม
มันจะแตกต่างกันนิดนึงครับ
ผมจำได้เพลงที่เป็นเพลงทางการก็คือเพลงแบบข้าลูกเสือเชื้อไทยใจเคารพ
ถวายราชสดุดีตอนที่พิธี
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงทางการใช่ไหมครับ
อ้าวงั้นเดี๋ยวลองพิธีเปิดเดี๋ยวพวกพี่ประจำที่เลยไหมฮะเริ่มด้วยเพลงอะไรก่อนครับ
ต้องมีนัดหมายกันก่อน
นัดหมาย
มันต้องเรียกรวมเด็กก่อนนะ
รวมเด็ก
สมมติเด็กๆมาแล้ว
เพลงนัดหมายคือยังไงคะครู
ก็จะเป็นได้เวลานัดหมายแล้วสมมติว่าเรานัดกันที่ 19 นาฬิกา
19 นาฬิกานัดหมาย
นะครับเราก็1 ทุ่มตรงนะครับประมาณสัก 18:55 เราก็จะร้องเพลงเรียกกันแล้วนะครับ
เพลงที่ใช้ก็คือ
ก็จะมีเพลงตรงต่อเวลาพวกเรา
ต้องมาให้ตรงเวลาตรงตรงตรงเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลาเราเกิดมาเป็นคนมันฝึกฝนให้ตรงเวลาวันคืนไม่คอยท่าวันเวลาไม่เคยคอยใครวันเวลาไม่เคยคอยใคร
รอฉันรอ
เธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่คนใดเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรนัดกันไว้ทำไมไม่มาฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธออยากให้ฉันเจอฉันเธอคอยหานัดไว้ทำไมไม่มานัดไว้ทำไมไม่มาโอ้เธอ
รีบหน่อย
รีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย
ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม
เดี๋ยวนี่เพลงแรกก็มันเลยเนี่ย
มันแบบมัน
เป็นการกระ
ฮึกเหิม
คุณผู้ชมครับแค่เพลงตรงต่อเวลาเพลงแรกที่เอาไว้ใช้สำหรับรวมพลก็เล่นทำเอาสนุกคลึกคลื้นกันเลยทีเดียวสำหรับน้องๆหนูๆหรือคุณผู้ชมทางบ้านที่กำลังรับชมอยู่ในเวลานี้ก็สามารถร้องตามไปพร้อมกันได้เลยนะขอรับ
พอหลังจากเพลงรวมพลเรียกมาแล้วพอมาตอนนี้เด็กๆมากันแล้ว
MC หรือพี่กองก็จะนัดหมายลำดับพิธีการก่อน
อาจจะแจ้งว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ
ตั้งแต่ลำดับการเชิญท่านประธานมาถึงทำอย่างไรบ้างจุดไฟแล้ว
ก็เรียกว่ากระตุ้นเด็กก่อนก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการก็คือมีเล่นเกมเล่นอะไรกันไปเรื่อย
บางครั้งเพลงบางเพลงมีท่าประกอบด้วย
มีครับ
อย่างเช่นเพลงอะไรครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้เพลงวชิราวุธก็คือจะใช้เวลาตบมือพร้อม
ตบแกะไหล
ใช่
ใช่ไหมครับ
ลองแตะหัวหัว
ไหล่
เอว
ตบเอวไหล่หัวตบ
วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเราลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือลำลึก พระคุณ เทิดบูชา
ปฏิญาณรักษัตริย์ ชาติศาสสี มาเถิดลูกเสือสร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ตั้งใจปอง
และสำหรับเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นั้นมีชื่อเพลงว่าวชิรวุฒิลำลึกเป็นเพลงที่เหล่าลูกเสือแสดงถึงปฏิญาณในการแสดงออกถึงความดีที่จะรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นั่นเองครับ
ไอ้ท่าเต้นพวกนี้
ใครเป็นคนคิด
จาวิลลี่
ไม่
คือเขาทำตามกันมานานแล้วครับนานมากแล้ว
อ๋อเหรอ
เป็นเหมือนกับเป็นแบบแผนจากรุ่นพี่สู่รุ่นสู่รุ่นแล้วก็ส่งต่อกันมา
ตั้งแต่กำเนิดลูกเสือเลยใช่ไหมครับ
บางอย่างก็มาจากเมืองนอก บางอย่างก็เป็นคนไทยที่คิด
แล้วทำไมอย่างเพลงนี้ลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมั่นทำไมต้องเป็นซ้าย
มันก็มีเพลงอย่างไรครับแล้วก็ทำท่าทาง
ลองพี่ลองทำเป็นตัวอย่าง
มันต้องจับคู่กันถูกต้องใช่ไหมครับครู
เป็นตัวอย่างหน่อย
คือมันจะจับคู่กันเพื่อที่จะเหมือนมาทำความเคารพกันครับ
ลองดูนะครับ
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมัน มือขวาใช้เคารพกัน มือขวาใช้เคารพกันยื่นซ้ายออกมาจับมือจับมือจับมือนั้นหมายถึงมิตรญาติสนิทชนยึดถือ ยิ้มด้วยเวลาจับมือ ยิ้มด้วยเวลาจับมือพวกเราคือลูกเสือด้วยกันพวกเราคือลูกเสือด้วยกัน
โอ้ยง่ายค่ะพี่เท่ง
พี่เท่งกับพี่พันธุ์
มันน่ารักมากเลยเวลายิ้มให้กันเนี่ย
ตอนยิ้มมันสนุกสนุกสนุก
ยิ้มต้องเอียงคอด้วยนะคะถึงจะน่ารัก
พี่เท่งกับพี่พันธุ์ลองดู
ลูกเสือไม่จับมือขวา
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะ
ลูกเสือนี่ต้องลูกเสือก่อนลูกเสือ
ลูกเสือเขาไปจับมือใช่เหรอ
สามนิ้วสามนิ้ว
จับมือขวา
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมัน
มือขวาไว้เคารพกัน
มือขวาไว้เคารพกันยื่นซ้ายออกมาพันจับมือจับมือ
จับมือ
นั่นหมายถึงมิตรมันญาติสนิท
ยิ้มด้วยเวลาจับมือยิ้มด้วยเวลาจับมือ
ลูกเสือด้วยกัน ลูกเสือด้วยกันเฮ้ยพี่เท่งเก่ง
ได้
ยิ้มสวานเชียว
บ่งบอกถึงความสามัคคีกันด้วยนะ แล้วการยื่นไมตรีต่อกันด้วย
ครับผม
การที่ลูกเสือไม่จับมือขวากันนั้นเนื่องจากสมาคมลูกเสือนานาชาติได้ดำริให้ใช้มือซ้ายเป็นแบบแผนเดียวกับสากลเพราะเล็งเห็นว่ามือขวาเป็นมือที่เอาไว้ใช้สำหรับทำวันทยาหัตถ์เพื่อแสดงความเคารพต่อกันนั่นเองครับ
แล้วก็เพลงต่อมาใกล้แล้วตอนนี้เด็กมาแล้วเขาเตรียมการแสดงพร้อมแล้วใกล้จะถึงรอบกองไฟแล้ว
เป็นเรื่องของพิธีเปิด เปิดก็หมายความว่าท่านประธานกล่าวเปิดอะไรจบเสร็จปั๊บก็มีการแห่พุ่มสลักพวงมาลัย
และเพลงที่ใช้เชิญพวงมาลัยก็คือเพลง
โอ้เจ้าพวงมาลัยจะลอยไปของใครกันแน่ โอ้เจ้าพวงมาลัยจะลอยไปของใครกันแน่ จะรักใครชอบใครและจริงแท้เอาให้แน่สักทายอย่ามัวลอยตาม ลมให้เขาดมดอกสิ่งกินหอมเขานายอย่ามัวลอยตามลมให้เขาดมดอกสิ่งกินหอมเขานายถึงยามนั้นจะอายไม่อยากดมแต่จะโยนทิ้งไปอยากเป็นหงเหินหาวอยากเป็นดาวเลื่อนลอยวิไลอยากเป็นหงเหินหาวอยากเป็นดาวเลื่อนลอยวิไลอยู่ที่บ้านที่ตอบใจนี่มาอยู่ไทยคอยเอ่ยเอ่ยโอละนายโอละนายหน่อย
ลุงเขาเข้าค่ายลูกเสืออยู่
ค่ายลูกเสืออยู่ค่ะ
เมาซะแล้วลุง
พันลงเมาแล้ว
บ้านอยู่ข้างอาจารย์มันดื้อ มันมาหนุกด้วยอาจารย์เนี่ย
แม่คุณพระเท่งครับเมื่อสักครู่ยังร้องและเต้นอยู่กับเพื่อนอยู่ดีๆในเพลานี้กับเมาขึ้นมาได้แล้วครับเนี่ย
เมื่อเชิญพวงมาลัยเสร็จปุ๊บ
เป็นยังไงต่อ
ก็หลังจากนั้นก็เริ่ม
จับฉลาก
ใช่ จับฉลากการแสดง
ตะละบุ่มบุ่มบุ่มแม่เนื้อนมบัวบานตะละบุ่มบุ่มบุ่มแม่เนื้อนมบัวบานที่คอยคำนึงคิดถึงเธอมานานที่คอยคำนึงคิดถึงเธอมานานโอ้แม่ตาหวานอย่าปล่อยให้ฉันมวยงง
ไอ้ตาละบุ่มบุ่มบุ่มมันมีท่าไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเป็นร้องลำเฉย
แล้วสมมติท่านประธานหยิบมาปุ๊บเป็นกองที่5
ก็ให้ลงสระอา
อ๋อ
เพื่อจะเข้าห้า
มีด้วยครับสระ
ดอกชบา ขอเชิญชุดห้า
อ๋อ
สระอา
เดี๋ยว อาจารย์แสดงว่าคนร้องนำนี่ก็ต้องแบบทำงานตลอด
ต้องคิดตามไปเรื่อยๆครับ
ใช่เปล่าเขาต้องลงกองสี่ก็ต้องเดินกองลี
ใช่
โอ้
เจ้าดอกจำปีเขาเชิญชุดสี่
อ๋อ
สำหรับเพลงตะละบุ่มที่อาจารย์วิลลี่ร้องไปเมื่อสักครู่นั้นคุณผู้ชมทางบ้านมีใครกำลังคิดถึงช่วงเวลาที่หมู่ตัวเองกำลังลุ้นและตื่นเต้นกับผลลำดับในการออกไปแสดงรอบกองไฟอยู่บ้างหรือเปล่าครับ
นอกจากเพลงนี้มีเพลงหนึ่งก็คือเพลง
เมาคลี
เมาคลีตอนนี้เป็นกำลังเป็นกระแส
กำลังฮิตเลยครับอาจารย์
มันมายังไง
เพลงเมาคลีเมื่อก่อนเขาจะร้องช้าๆให้เด็กสำรองฟัง
ครับ
เด็กเขาจะชอบในการเล่าเรื่องสัตว์ เกี่ยวกับสัตว์เมาคลีเนี่ยมันเข้ามาเมื่ออบรมลูกเสือสำรองเมื่อปี 01 เอาเพลงเนี้ยมาแปลงเป็นเพลงไทยแล้วสมัยนี้ก็เลยมาทำเป็นสามช่ามันก็เลยมี fever ขึ้นมานิดนึงคราวนี้มันมีท่าของครูตุ้มที่ร้องครั้งนี้เขาสอนลูกเสือสำรองอยู่แล้ว
เอาท่าตอนนี้หรือเอาท่าตอนนู้น
เอาแบบดั้งเดิมครับ
ดั้งเดิม
ดั้งเดิม
เดี๋ยวท่านี่คือเป็นเมาคลีหรือเป็นอะไร
เมาคลี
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 เมาคลีนี่ไหนกินมาเยอะเมาคลีนี่นะ เอาแบบท่าเดิมก่อนนะ
ท่าเดิม
ท่าเดิมก่อน
ชอบ
เมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์ คาแชคานคาแชคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
นี่คือท่าเดิม
อ๋อมันช้าๆเลยนะคะ
ใช่ช้า
แล้วท่านี้ใครเอามา
ที่อยู่ใน YouTube นะ
ประยุกต์มาหมด
อ๋อประยุกต์ให้สนุกสนานค่ะ
แล้วก็สนุกสนานเพราะเด็กสมัยนี้เขาต้องการแบบมัน
ผมอยากเห็นครับครู
ลองดู
ผมอยากเห็นครับครู
หนูได้อยู่แล้วหนูเป็นเพื่อนครูตุ้มอยู่แล้ว
ลองดู
ได้เลยค่ะ
ยังไงครับยังไง
มีเพื่อนแล้วค่ะ
ครับ
ไม่ต้องอายแล้วค่ะ
เชิญครับ
ผมไม่ถนัดผมไม่
เอาสอนหนูก็ได้ค่ะหนูพร้อม
มันต้องทำท่าไงครับครู
ครูทั้งสองครับ
ข้าเชคานเอาท่าผมจำท่านี้ได้แม่นผมชอบ
ยังไงครับ
นี่เหรอคะอ๋อมาที่นะคะ
ท่าแชร์คาน
แล้วมันตายไหม
ลองเต้นไอ้ยุคนี้
ยุคนี้สามชาติ
ยุคนี้ผมจำไม่ได้
ไม่ใช่เราแค่ไต่ไปไต่มา
อ๋อเหรอยังไงพี่ยังไงลอง
สอน
ยังไง
ลองอ่ะ
อ๋อมันต้องไปเรื่อย
ๆ
เมาคีล่าสัตว์
เมาคีล่าสัตว์ข้าแช่คานข้าแช่คานลงน้ำมันออกมาลงน้ำมันออกมา
มันค่ะ
มันฆ่า เมาคีล่าสัตว์ข้าแช่คานข้าแช่คานลงน้ำมันออกมาลงน้ำมันออกมา มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
แค่นี้เลยค่ะ
เราจะไม่นั่งคุยเหรอครับเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ
นั่ง
สมัยก่อนผมเคยโดนทำโทษอ่ะเพลงหนึ่งแล้วผมจำจนถึงวันนี้เลย
อะไรอ่ะ
เพลงจิ้งจกเพลงจิ้งจกครับครู
มีเหรอ
ลอง
ใช่ฮะเนี่ย
ลองเลย
สมมติผมโดนทำโทษเสร็จปุ๊บเขาก็บอกกางขาเสร็จปุ๊บท่าพร้อมจิ้งจกพร้อมพร้อมจิ้งจก
จิ้ง
จกแล้วทีนี้ต้องย่อตัวปุ๊บโอเคหน้าจิ้งจก
ทำหน้าด้วย
แล้วก็ร้องเพลงจิ้งจกจิ้งจกจกจิ้งจกจิ้งจกจกจิ้งจกจิ้งจกจกจิ้ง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 จกนี่ท่านี้ท่าจิ้งจก
แล้วอายไหม
เดี๋ยวมีเหรอครับเนี่ย
มีครับเพลงใช้หลับบางทีเราลงโทษกันสนุกสนุกไม่ได้รุนแรง
เด็กติดรอก็จะอายไง
หลังจากนั้นพอแสดงจนจบเสร็จมาแล้วเนี่ยประธานกล่าวปิดอะไรเรียบร้อยท้ายสุดเขาก็สามัคคีชุมนุม
จับมือกันแล้วเริ่มมือประสานมือกันแล้ว
ใช่ครับประสานมือ
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
ก่อนจะจับไปก็พวกเราใช่ไหม
อ๋อเหรอ
เรา
มาชุมนุม
เดียวกัน
ภูมิใจรัก
สมัครสมาน
ล้วนมิตรจิตชื่นบานสลานเลิงอยู่ทุกผู้ทุกคนอันความกลมเกลียวถ้าเป็นใจเดียวประเสริฐศรี
เดี๋ยวฮะตอนนี้ผม
ก็จะมีอารมณ์แบบนี้
มีอารมณ์แบบนี้
มีฮะ
มีงี้เหรอ
มีครับเพราะเด็กมันจะอินมันจะรัก
แล้ว
แล้วมีร้องไห้ด้วยนะคะ
มีน้ำตาคอแล้ว
ร้องไห้ด้วยนะ
อ๋อผมนึกเป็นแหกคีเนี่ยเหรออารมณ์สนุก
อยู่กับเพื่อนไงพี่อยู่กับเพื่อนแบบนานๆทีได้นอนกับเพื่อนตอนเด็ก
ตุ๊กกี้
ฮะ
อารมณ์อย่างนี้ย้อนมาอย่างนี้รู้สึกยังไงนึกถึงบรรยากาศเก่าๆไหม
สิ่งที่ท่านอาจารย์สี่ท่านรับหน้าที่ทั้งหมดในงานนะคะหนูรับมาหมดแล้ว
อ๋อพี่ก็เป็น MC
เป็นทั้ง MC เป็นทั้ง คนเชิญมาลัยขอบคุณเยี่ยมจริงหนูทำมาหมดแล้วพี่แล้วหนูก็รักในการรอบกองไฟมาก
เจแปนนะ
คือมันทำให้นึกถึงอยู่แล้วครับเพราะว่าแต่ก่อนน่ะ กว่าที่จะถึงวันเข้าค่ายลูกเสือวันที่จะเดินทางไกลอยู่ค่ายค้างแรมกับเพื่อนๆเนี่ยมันเป็นวันที่แบบเราอยากที่จะให้ถึงนะถ้านึกย้อนไปอยากจะให้ถึงไม่อยากอยู่บ้านอยากมาอยู่กับเพื่อนๆมาอยู่กับอาจารย์มาสนุกสนาน
อยากกินต้มมาม่าปลากระป๋อง
ใช่มันสนุกมากและอย่างหนึ่งคือมันทำให้ได้รู้จักเพื่อนที่ไม่เคยรู้จักเพราะว่าเขาเนี่ยจะเอาห้องแต่ละห้องครับคละกันเราก็จะได้รู้จักเพื่อนคนนู้นห้องนู้น ทำกิจกรรมร่วมกันมันทำให้รักและสามัคคีและกลมเกลียวกันเนี่ยยังนึกถึงวันวานอยู่ว่ามันสนุกอ่ะ
เติ้ลนะ
ของผมก็เหมือนกันครับมันจะนึกถึงวัยเด็กแต่ทีเนี้ยเหมือนเราได้มานอนรวมกันแบบเป็น10 10คนอ่ะได้เห็นว่าเอ้ยใส่ชุดนอนไงอาบน้ำยังไงตัวหอมไหม อะไรอย่างนี้
นี่คือความตั้งหวังของ
แม่วันนี้ก็ถือว่าเต็มอิ่มนะเรื่องราวของกิจกรรมสันทนาการบทเพลงต่างๆท่าประกอบนะฮะเชื่อว่าวันนี้ใครๆหลายคนที่ดูรายการเราวันนี้คงจะคิดถึงในวัยเด็ก คิดถึงว่าวันนั้นคุณไปอยู่ตรงไหนค่ายไหนทำอะไรอยู่ได้แสดงเป็นตัวอะไรมีความสุขมากน้อยขนาดไหนวันนี้ต้องขอบคุณวิทยากรทั้ง4ท่านด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณตุ๊กกี้ขอบคุณน้องเจแปนน้องเติ้ลด้วยครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่คือความสุขแบบชาวบ้านชาวบ้านก็ได้นะ
ครับผม
และเป็นการที่ว่าสร้างระเบียบวินัยสร้างความสามัคคีเพิ่มเพื่อนเพิ่มมิตรภาพที่เยอะแยะมากนะครับผมนะฮะนั่นคือการเข้าค่ายลูกเสือนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพักสักครู่ครับช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีมากมายกับเวทีนี้ครับคุณพระช่วย